ผู้หญิงเก่งที่ชอบช่วยเหลือคน และเธอสามารถพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ ไปคุยกับเธอเลยค่ะดร.ไก่ มัทนาปวีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้หนูเป็นเหมือนสะพานบุญในการช่วยเปลี่ยนชีวิตคนจากร้ายให้ดีขึ้น ด้วยการใช้ศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือในการเปลี่ยนเบอร์มือถือเพื่อเปลี่ยนชีวิต
ทำมานานหรือยังคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
เปลี่ยนใครมาบ้าง
เปลี่ยนใครมาบ้างต้องเริ่มต้นจากเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนคนในครอบครัว หลังจากนั้นก็เขียนหนังสือ พอเขียนหนังสือแล้วมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็เริ่มมีดารา มีนักการเมือง มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาเปลี่ยนเบอร์มือถือ อย่างคนวงการบันเทิง สายมูตัวแม่ๆก็น่าจะเป็นคุณมดดำ
ค่ะมันดียังไงมันเปลี่ยนแล้วมันดียังไงคะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชีวิต
คือจริงๆแล้วชีวิตมดดำเขาดีอยู่แล้วนะ
เขาดีอยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้คุณมดดำพูดชัดเจนเลยว่าชีวิตเขาดีขึ้นตั้งแต่เขาเปลี่ยนเบอร์มือถือกับคุณไก่
เหรอคะดีขึ้นยังไงอะ
ค่ะ ดีขึ้นยังไงอย่างเช่น 1 เขางานมากขึ้น 2 เขามีชีวิตที่มีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่จริงใจ 3 การเงินเขาสะพัด 4 สุขภาพเขาสมบูรณ์แข็งแรง
เดี๋ยวตัวเลขกี่ตัวเนี่ยมันสามารถทำให้เราแบบหน้าที่การงานดีสุขภาพแข็งแรงเพื่อนฝูงดีจิตใจดี
คุณมดดำใช้เบอร์มือถือที่มีเลขมังกร ซึ่งเลขมังกรเป็นตัวเลขที่เป็นศาสตร์ใหญ่ที่สุดของการเปลี่ยนเบอร์มือถือ ฉะนั้นเมื่อใช้เลขมังกร สิ่งต่างๆก็พรั่งพรูเข้ามาในชีวิตมากมายที่ดี